กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมกับเพชรกล้าเครื่องรางหลวงพ่อเดิมนะครับ ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องพี่ป้าน้าอา และเพื่อนๆทุกท่านนะครับ สำหรับคลิปนี้แล้วนะครับผมนะครับก่อน นำเครื่องรางของหลวงพ่อเดิมนะครับ อีก รูปแบบหนึ่งนะครับที่ไม่เคยเจอเลยครับผมไม่เคยเจอเลยนะครับผมเพิ่งได้มานะครับ ชิ้นแรกเลยนะครับ อันแรกเลยก็ว่าได้นะครับที่แกะเป็นหัวเป็นเศียรพญานาคนะครับ หรือที่ชาวบ้านเรานะครับบ้านๆเราเรียกไม้ตะพดนะครับ นี่นะครับ ที่แกะเป็นเศียรพญานาคนะครับ เก่าๆเดิมๆนะครับของเครื่องรางของหลวงพ่อเดิมนะครับ ครับ ผมก็ไม่คิดนะครับว่าจะได้บูชามานะครับผมก็ครั้งแรกก็ไม่รู้ว่าเป็นเครื่องรางนะครับ พอดีนะครับ ถามลูกสาวท่านท่านก็บอกว่าเห็นแต่คุณตาท่านนะครับ พกเวลาท่านเดินไปไหนนะครับท่านเป็นข้าราชการนะครับข้าราชการเก่านะครับที่ท่านเกษียณนะครับทุกวันนี้ท่านเกษียณไปแล้วนะครับ ผมก็เลยนะครับได้ขอ ดูนะครับ ดูแล้วก็ชอบนะครับก็ขอบูชามานะครับ เดี๋ยวที่ work ไปกว่านั้นนะครับที่ peak ไปกว่านั้นก็คือ เขาเป็นเสือซ่อนเล็บนะครับ เป็นเสือซ่อนเล็บนะครับ ความยาวนะครับ ความยาวอยู่ที่38นิ้วนะครับอาจจะเทอะทะหน่อยนะครับผมอาจจะรีวิวยากหน่อยนะครับนี่นะครับ หรือ97เซนเลยนะครับ นี่ครับเหลืออีก3เซนนะครับจะถึงเมตรนะครับ ก็ เหมาะมือนะครับ ครับ เวลา เราใช้นะครับประยุงก็พอดีนะครับเป็นไม้ตะพดนะครับ แต่ส่วนมากแล้วนะครับก็คงจะเป็น นะครับ ท่านผู้สูงอายุนะครับ แกะเป็นเศียรพญานาคนะครับ ก็ขออภัยนะครับนะครับที่แกะเป็นเศียรพญานาคนะครับ ขออนุญาตซูมนิดนึงนะครับมีน้ำหนักเบานะครับ นะครับรอยแกะนะครับ นี่ครับตรงปลายเศียรนะครับนี่นะครับ คล้ายๆทองเหลืองเป็นทองเหลืองเลยนะครับที่สวมอยู่นี่นะครับนี่ครับ เป็นมงกุฎทองนะครับ ไป นี่ครับรอยแกะด้วยธรรมชาตินะครับแกะด้วยมือนะครับเห็นไหมครับ สวยงามคาบไข่ตามร่องนะครับ นี่ครับดู เจาะดวงตานะครับนะครับ ดูเขี้ยวนะครับ นะครับเขี้ยว แกะด้วยครับมีคราบไข่ธรรมชาติจับอยู่ข้างในนะครับเห็นไหมครับ นี่ครับ ตรงนี้นะครับ เป็นแผ่นเงินนะครับที่ทำเป็นลิ้นนะครับ นี่นะครับ ลิ้นพญานาคนะครับมีเขี้ยวตรงปากของพญานาคนะครับ นี่นะครับดูคราบไข่นะครับจับอยู่ข้างในนะครับ คำเก่า นี่ครับ รอยท่านใช้งานมานะครับเจ้าของเดิมนะครับ ท่านจะเดินทางไปไหนท่านจะเอาไปด้วยนะครับเนี่ยครับท่านประยุงของท่านนะครับ ทุกวันนี้ท่านก็เสียแล้วนะครับท่านก็เหลือ ลูกสาวหลานสาวนะครับ ตรงนี้เป็นทองนะครับทองเหลืองนะครับ ตรงนี้เป็นทองเหลืองนะครับ นะครับ เห็นไหมครับรอยพับนะครับ รอยพับทองเหลือง ตรงนี้มานะครับ นะครับ ถัดลงมานะครับแกะนะครับเป็นเศียรพญานาคอีกตนหนึ่งนะครับเห็นไหมครับ นี่นะครับแกะเป็นเศียรพญานาคนะครับ ที่พันนะครับ อ้อมนะครับพันรอบ นะครับพันรอบ ตัวด้ามลงมานะครับนี่ครับ พันลงมาเรื่อยนะครับนี่ครับ นี่ครับดูคราบไข่นะครับตามร่องตามหลืบนะครับเห็นไหมครับ ดูความเก่าของเขานะครับ ซูมให้ดูชัดๆเห็นไหมครับ ดูความเก่านะครับ พญานาคพันเกี้ยวลงมานะครับ นี่นะครับ นาคเกี้ยวนะครับพันลงมาเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตกลับอีกด้านหนึ่งนะครับ นี่นะครับ ส่วนหางของพญานาคนะครับ จะพันลงมาเรื่อยๆนะครับ จนถึงปลายสุดนะครับนี่นะครับ หางของท่านจะปลายสุดมาถึงตรงนี้นะครับ และปลายสุดนี้จะห่อหุ้มด้วยแผ่นทองเหลืองเช่นกันนะครับ นี่นะครับ จะแผ่หุ้มด้วยแผ่นทองเหลืองเช่นกันนะครับอาจจะรีวิวยากนะครับเพราะความยาวนะครับ ผมสูง170นะครับความสูง ก็พอดีนะครับเวลา ขนาดเอวนะครับ นี่นะครับนี่นะครับ เดี๋ยว เรามาชมตรงนี้นะครับ นี่นะครับ เรา ชักออกนะครับ นี่นะครับ เสือซ่อนเล็บนะครับอักขระนะครับ ชมด้านนี้ก่อนนะครับ เก่าๆแห้งๆเดิมๆนะครับนี่นะครับ ตอกอักขระพระคาถาไว้นะครับ เสือซ่อนเล็บนะครับ นะครับ ตรงนี้จะโบนะครับ นี่นะครับผม อาจจะวูบวาบนะครับเดี๋ยวจะให้ดูนะครับนี่ครับ ความลึกของเขาจะโบลงไปไว้คอยสวมนะครับ ด้านนี้นะครับตอกเป็นอักขระคาถานะครับ ตอกได้ลึกชัดเจนสวยงามชัดเจนนะครับเห็นไหมครับตอกได้ลึกนะครับ ใบมีดนะครับไม่ขึ้นสนิมนะครับ ออกเลยสีเขียวเลยนะครับ เป็นเครื่องรางอีกชิ้นหนึ่งนะครับแบบหนึ่งนะครับที่หายากมากนะครับ ตรงนี้ผมไม่ได้ถูนะครับเจ้าของเดิมนะครับเจ้าของเดิมเขาชักออกมาแล้วเขาเอามาถูนะครับผมก็เสียดายนะครับ เขาจะมาถูนะครับก็คือหลานชายของท่านนะครับ ผมเสียดายมากเลยนะครับ ตรงนี้นะครับแต่ก็จะไม่ถึงกับว่า เสียหายนะครับก็ เขาอยากดูเงานะครับเขาอยากดูว่ามันเป็นอะไรนะครับ เผื่อท่านใดสนใจนะครับก็ทักทายกันเข้ามานะครับ โทรมาได้นะครับผมที่ 061059 นะครับ 1663 นะครับ ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับนี่นะครับเวลานะครับ สวมเข้าอย่างนี้นะครับนี่ตรงนี้ตรงแป๊บหนึ่งกัน นี่ครับกึ๊บ สวยงามครับ พกติดตัวนะครับ เดินทางไปไหนนะครับเป็นอาวุธคู่กายได้เลยนะครับเป็นเครื่องรางอีกชนิดหนึ่งนะครับที่หายากนะครับ ทักทายกันเข้ามาได้นะครับ ท้ายนี้นะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ